มาแป๊บเดียวพี่น้องใส่เศร้าขั้นแล้วบ่เศร้าขั้นแล้วบ่ ถ้าอีกมื้อนี้ว่าซั่นถ้าอีกก็เศร้ามื้อนี้
โอ้ยอย่าไปเชื่อมัน
ใส่ไอ้เบิ่งเบิ่งโอ้ยมันก็ยุบลงปานนั้นล่ะ
ยุบอยู่จ้ะ
ถ้าแป้งถ้าหยังดีๆก็ยุบลงเบิดอยู่ มื้อนี้
เนี่ย
เฮาว่าไปหาพี่ชอนเป็นไงมื้อนี้
จะดีอยู่จ้ะ
ก็ดี อิหยังไปถือกหยังนี่ใส่แมสได้นี่เป็นข้องเป็นข้องอันนี้ในแก้มมัน ห้อยใส่แมสนั่นบ่นี่
จ้ะ
โอ้ยไปใส่แมส กระจกเบิ่งเบิ่งส่องเบิ่งเลยห้อยเป็นข้องอะไรในแก้มมัน แม่นบ่ลองมือหุบออกเบิ่งมันออกบ่นั่น
หัว อันนวลปัดเอี่ยมสิจ้ะ
โอ้ปัดแก้ม
จ้ะ
กินข้าวแล้วไป กินน้ำก่อนกินน้ำก่อนลองคอ เออเดี๋ยวเอาให้ ลองคอลองคอ
ขอบคุณนะ
ลองคอลองคอก่อน มันสิเหี่ยก่อนเนี่ยนั่น เมื่อวานวิกสีทองไปใส่เมื่อวาน วิกสีทองไปใส่ฮะ
อยู่
มันหลุด
อยู่จ้ะ
อยู่
พี่ก็ฝากมาให้
นี่พี่ก็ฝากมาให้
พี่ดากับพี่อะไรนะ
พี่พินิจ
พี่ดากับพี่นิดเขาฝากมาให้
ขอบคุณพี่ดากับพินิจนะครับผม
ขอบคุณค่ะพี่ดานะคะ
มีนมมีกล้วยแล้วก็มีขนม
นี่นมมีกล้วยมีขนมเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยลูกหัวใจรัวๆมาเลยพี่น้องโอ้นะโอ้
กินข้าวแล้วบ่โอ้ยยาแดง
กินข้าวแล้วบ่
ยังไม่ยังของเขากินเนี่ย
เอาส่อม หิวข้าวอยู่บ่
นี่ขอเขากินแน่
กินข้าวอะไรเนาะเดี๋ยวไปถามพี่ อะไรก็ได้
เดี๋ยวถามที่เขามีหยังแน่เนาะ แค่ฝากหัวใจไว้ผิดคนไว้สวัสดีครับผมเนาะ นะครับ ทั้งในมีหลายอย่างขนมปังก็กินอิ่มหมดได้นั่นอยู่ในนั่นบักกล้วยนะเอาไปนั่นกินบ่เทื่อบ่บักกล้วยนั่น อันนี้บ่ฮู้จักปอกบักกล้วยกินบ่เดี๋ยวนี้ อันนั้นเอาบักกล้วยไว้คันว่าซั่นเอาไปเห็นตั้งแต่ว่างกองกันจนมันเน่าซื่อๆบักกล้วยนั่น
ไปในห้อง
บักเงาะก็บ่ปอกกินจักเทื่อว่าแม่นเอาไปเฮ็ดหยังก็บักกล้วยบักเงาะแหม
กินกล้วยยำนั้นมันอิ่มนั่นเลย
มันอิ่มดน
จ้ะ
เอ้าอิ่มดนก็ดีตัวมันก็บ่ได้กินหลายเทื่อ
แม่นจ้ะ
มันยามเขาเสกหนังควายเข้าท้องมันสิเสกง่ายตัว เสกเสกดนๆนี่เด้อครับว่าซั่นก็อิ่ม
เสกตัวได้ว่ามันมีกล้วยอยู่
แน่หนังควายเนาะ <laughs> แม่นอยู่บ่
ตามอีกแล้ว
คันหัวอยู่บ่เขาว่าเป็นตาคันหัวแห้งเนี่ยน้องโอว่าซั่น บ่คันดอกเพิ่นสระผมอยู่พี่น้องทำความสะอาดอย่างดีเนาะเพียงแต่มันร้อนซื่อๆครับผมมันร้อนก็เลยอันนี้ครับ อ๋อสวัสดีคุณสุภาพรศรีหลอดนำเด้อพี่น้อง นะครับผมพี่น้องคนแถวบ้านเฮานะครับ เดี๋ยวพี่นางหาข้าวกิน
แต่ ใช่ นะ
เดี๋ยวพี่นางหาข้าวให้กิน
กระทุงค่ะ
บอกกับไผบอกกับน้องไตตั้น
ค่ะ มันก็มันจะเอียไม่หน่อย
บอกกับน้องไตตั้น พี่โอจ๊ะเอ๋นะ
ใช่
โหนบอกกับหลาน พี่โอจ๊ะเอ๋เด้ บอกกับหลาน โหน อย่ามันเสียงดังโอ้ย บ่เอาลูกบ่เอาบ่เอา อย่าเล่นประตู นั่น โอ้ย เดี๋ยวจักเป็กกันนี่เดี๋ยวจักเป็กกันนี่กระดกลงจักเป็กกันนี่
ยังไม่กินนะจ้าเรา
เออ
เฮ็ดหน้าที่จ้า
ยังเฮ็ดหน้าที่อยู่ไปโรงเรียนอยู่ซุมื้อไปโรงเรียนอยู่บ่
ไปอยู่จ้า
ไปอยู่ไปอยู่ แน่ไปโรงเรียนไปซ้อมร้องเพลงเป็นจั่งใดไปซ้อมร้องเพลงเรื่องซ้อมร้องเพลงเรื่องเนื้อเพลงเรื่องหยังเป็นจั่งใดเกาะ
จ้า ไปได้อยู่ค่ะ
ไปได้อยู่
มันก็มีคนฝืน
ก็ฝืนใจหน่อยได้ไหม ช่วยพูดว่ารักอีกครั้ง
นะ
หนึ่ง
ยังไม่
นั่นไตตันเข้าไปออกบ่ได้สมน้ำหน้าบาดนี้เฮ้อ น้องไตตันไตตันอยู่หั่นกินข้าวแค่กินข้าวแล้วบ่ค่ะยายโอเพิ่นถาม
ค่ะยังไม่ค่ะยัง
ครับน้องไตตันน่ารักจ้าครับผมเนาะ
อ่ะแกงเขียวหวาน
โอ้ยน้อง
โอ้ยกองแกงเขียวหวานกับข้าวผมไปนั่งกินอยู่ผมไปนั่งกินอยู่พูดพุ่น
อะไรวะ
มันกินในห้องไหมจ้ะ
กินในห้องอ่ะงั้นก็สวัสดีเพื่อนๆก่อน
กินในห้องไป
อันนี้เราไปกินข้าวเลยไปกินข้าวที่ไหนจ้าแน่นอนจ้าในทำเพลงจ้า จ้า
พูนซองในหูพุ่นพี่น้อง
จ้า จ้าน้องจะใช่ไหมคะ
มาสว่างสว่าง เดี๋ยวมาสว่างสว่างเอาสวัสดีสวัสดีพี่น้อง
จ้าไปกินข้าวไม่ได้จ้า ในห้องนะจ้า
เดี๋ยววันนี้โอขอตัวไปกินข้าวก่อน
กินข้าวข้าว
ขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
มื้อใหม่จะค่อยสิมาซ้อมร้องเพลงให้เบิ่งพี่น้อง บักกล้วยได้กินเด้อบักกล้วยเด้อเอาไปเพิ่นเอาไปถิ่มเด้อบักกล้วยนั่น
น้องอยากสูบเนี่ย
เออมันจะถูก
มันแม่นหน่วยถูกๆเด้แต่ละหน่วยนั่น หน่วย15บาทแม่นบ่ แม่นหน่วยหนึ่งหน่วยแม่นหน่วยถูกๆเด้
แปดเก้า โอมัน16มาแล้วเนี่ย
นั่นล่ะเอาขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะ
นะครับผมครับสวัสดีคร
สวัสดีแล้ว
บ๊ายบายนะเราฝันดี
ับ บ๊ายบายบ๊ายบายครับผมเอาไตตันบ๊ายบายดิ
ไอ้น้องเขาจะสูบเนี่ย